นางสาวอินดี้ ตอนติดมือถือ เมื่อถึงวันเปิดเทอมวันแรก นางสาวอินดี้ไม่ลืมสัญญาที่แม่เคยให้ไว้ เธอจึงรีบทวงจากแม่ทันที
แม่คะ เพื่อนๆของอินมีสมาร์ทโฟนกันทุกคนเลย แล้วแม่ก็เคยสัญญาว่าจะซื้อให้อินตอนขึ้นม.ปลาย แม่จำได้หรือเปล่า จำสัญญาได้หรือเปล่า สมาร์ทโฟนอ่ะ มันมีข้อดีตั้งมากมายเลยนะคะ ใช้คุยกับเพื่อนก็ฟรี ประหยัดค่าโทร หาข้อมูลทำรายงานก็ได้ เรียกได้ว่าแค่จ่ายเงินค่าเน็ตนิดหน่อย ก็ใช้งานได้ครอบคลุมสุดๆไปเลย
ก็ได้ก็ได้ ร่ายซะยาวยังกับเป็นพนักงานขายเลยนะ ใจร้อนจริงๆเลยเชียวลูกคนนี้นี่ แม่ซื้อให้แล้ว อินก็ต้องรับปากแม่ว่าจะใช้อย่างระมัดระวัง ไม่ดูอะไรที่ไม่เหมาะสมนะลูก และก็ไม่ติดมือถือจนเกินไปนะลูก
ขอบคุณมากค่ะแม่ แม่น่ารักที่สุดเลย อินสัญญานะคะว่าจะใช้อย่างระมัดระวัง
สมาร์ทโฟนที่แม่ซื้อให้เธอนั้นไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ก็ไม่นับว่าตกรุ่นมากนัก มันมีทุกอย่างที่วัยรุ่นทุกคนต้องการ
ว้าวว้าวดีจัง ตอนเนี้ยฉันได้แชทกับเพื่อนๆ แล้วไม่ต้องตกข่าวตกเทรนด์เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ต่อไปเนี้ยเราจะอินเทรนด์ตลอด
เช้าวันรุ่งขึ้น อินดี้ไปโรงเรียนอย่างร่าเริง แล้วบอกกับเพื่อนๆว่า ตอนนี้เธอมีสมาร์ทโฟนเหมือนทุกคนแล้ว หลังจากที่อิจฉาเพื่อนๆมานาน
โอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์เครื่องใหม่ สวยจัง แต่เครื่องเธอไม่มีแอปอะไรเลยนี่นา โล่งเลย ก็แน่นอนแหละ ฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เอง ว่าแต่ว่าพวกเธอใช้แอปอันไหนกันบ้าง บอกฉันหน่อยสิ ฉันจะได้โหลดมาใช้ด้วย
อ๋อ แอพพลิเคชันน่ะเหรอ ต้องนี่เลย แอปสามัญประจำเครื่องที่ทุกคนต้องมี Facebook Instagram Twitter และก็ ไลน์ โหลดเลยโหลดเลยอิน
ตอนนี้นะ ฉันติดซีรีส์จีนอ่ะ ขอแนะนำแอปนี้เลย แล้วต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะ พลาดไม่ได้แบบว่าพระเอกหล่อมาก
เพื่อนๆต่างรุมแย่งกันพูด แนะนำแอปพลิเคชัน เล่นเอาอินดี้ ผู้ไม่เคยใช้สมาร์ทโฟนถึงกับหัวหมุนไปเลยทีเดียว เพราะไม่รู้จะฟังจากใครก่อนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนพวกเธอฉันฟังไม่ทันทีละคนสิเข้าใจกันหน่อยคนมันเพิ่งเคยมีอ่ะ
ฮ่าก็ฉันตื่นเต้นนี่นาอิน ต่อไปนี้นะจะได้แชทเมาส์มอยกับเธอได้แล้ว เมื่อก่อนน่ะมีอะไรก็ต้องโทรคุยไลไปนะแม่ก็ได้ยินหมด เข้าใจใช่ปะบางทีอ่ะก็อยากจะเมาส์มอยเรื่องโอป้ากันบ้าง <laughs> โอป้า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 อะไรอย่างเงี้ย หลังจากเลิกเรียนเมื่ออินดี้กลับถึงบ้านก็รีบทำการบ้านทันทีเพื่อที่จะได้เล่นมือถืออย่างสบายใจเธอทำการบ้านเสร็จอย่างรวดเร็วและศึกษาวิธีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆที่เพื่อนๆแนะนำ
ว้าวว้าวว้าวเล่นง่ายจังเลยมีทั้งเกมฟรีหนังฟรีอ่านนิยายก็ฟรีคุยกันก็ฟรี ฮ่ามิน่าล่ะทุกคนถึงได้แต่พกสมาร์ทโฟนไม่ห่างอืมรู้เงี้ยนะขอให้แม่ซื้อตั้งนานแล้ว
อินดี้เพลิดเพลินไปกับการเล่นมือถืออย่างมากจนไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนรู้ตัวอีกทีเมื่อมองนาฬิกาและก็พบว่าเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วเธอก็ตกใจมาก
แย่แย่แย่แล้วต้องรีบเข้านอนแล้วถ้าแม่รู้ว่าเราเล่นมือถือจนดึกนะต้องโดนดุอีกแน่เลย
เช้าวันรุ่งขึ้นอินดี้ตื่นสายแถมยังสลึมสลือเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอตอนเรียนในห้องก็แอบนั่งหลับไปบ้างทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย ง่วงจังเลย วันเนี้ยถ้ากลับถึงบ้านนะจะรีบนอนก่อนเลยชดเชยที่เมื่อคืนน่ะนอนไม่พอ เฮ้ย ง่วงอะไรเบอร์นี้
อินดี้ตั้งใจว่าอย่างนั้นจริงแต่เมื่อถึงบ้านความง่วงก็หายไปเธอไม่รู้สึกอยากจะนอนแล้วและยังไม่มีอารมณ์จะทำการบ้านด้วย
อะไรกันเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านก็ไม่ง่วงซะงั้นการบ้านก็ไม่อยากทำด้วยอ่ะ ทำอะไรดีล่ะ อืมอ่ะจริงด้วยสิเมื่อวานเราดูซีรีส์ยังไม่จบ นิยายก็กำลังสนุกเลยแล้วก็ยังไม่ได้สมัคร อินสตาแกรม ด้วยงั้นเอาไว้หลังกินข้าวค่อยทำการบ้านดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า
อินดี้เล่นมือถือเพลินเงยหน้ามามองนาฬิกาก็พบว่าหกโมงเย็นแล้ว
อะไรกันเนี่ยเวลาผ่านไปเร็วจัง รู้สึกเหมือนเพิ่งเล่นไปแค่แป๊บเดียวเอง
อินมากินข้าวได้แล้วลูก
ค่ะค่ะแม่ไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
อินดี้ขานรับแล้วยอมเลิกเล่นมือถือชั่วคราวเธอคิดในใจว่า
หลังกินข้าวค่อยมาดูต่อแล้วกัน ส่วนการบ้านก็ ไว้ค่อยทำก่อนนอน เราเก่งอยู่แล้ว ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ
หลังจากทานข้าวเย็น อินดี้ก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกม จนลืมเวลาอีกเช่นเคย พอเงยหน้าขึ้นมาจากมือถือ ก็พบว่าสี่ทุ่มครึ่งแล้ว เด็กสาวตกใจ รีบวางมือถือแล้วทำการบ้าน อาบน้ำแปรงฟัน เข้านอนอีกทีก็ตอนห้าทุ่มครึ่ง และเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็เกิดขึ้นทุกวันจนถึงสองสัปดาห์ ใบหน้าที่สดใสของอินดี้เริ่มหมองคล้ำ ใต้ตาดำเหมือนหมีแพนด้า สิวขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย แถมยังนั่งหลับในห้องเรียนบ่อยๆ ท้ายที่สุดแล้วมีการสอบกลางภาค และประกาศผลสอบ อินดี้ก็สอบตกไปหลายวิชา เพราะไม่ตั้งใจเรียน ทำให้แม่รู้เรื่องก็โกรธมาก นอนไม่พอ ไปหลับในห้องเรียน ทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง สอบตก เฮ้ย แม่ผิดเองที่คิดว่าอินจะรู้จักแบ่งเวลา เล่นเป็นเล่น เรียนเป็นเรียน จากนี้ไปนะอิน จะใช้มือถือได้วันละแค่สองชั่วโมงในวันธรรมดา และเสาร์อาทิตย์ให้ใช้ได้แค่สี่ชั่วโมง นอกเหนือจากนั้น แม่จะเป็นคนเก็บไว้เอง
แล้วถ้าอินต้องออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก ไปโรงเรียน อินจะเอาอะไรโทรหาเพื่อน โทรหาแม่ล่ะคะ
อินดี้ได้แต่โอดครวญ ถ้าต้องไปข้างนอกก็พกเครื่องนี้ไปสิ แล้วแม่ก็ยื่นมือถือเครื่องเก่าที่ไม่สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตมาให้
แต่แต่แต่ว่ารุ่นนี้อะมันทำอะไรไม่ได้นอกจากโทรนี่คะ
จะได้จำไว้เป็นบทเรียน ลูกมีหน้าที่เรียนหนังสือ ก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เอาแต่เล่นแบบนี้ใช้ได้ที่ไหนกัน เรียนให้ได้เกรดดีๆ ทำตัวดีๆ แล้วแม่จะพิจารณาให้เล่นได้มากขึ้น อินดี้ได้ยินแล้วก็ได้แต่คิดในใจว่า
โถเอ้ย ไม่น่าเลยเรา ต้องรอจนกว่าแม่จะหายโกรธ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ด้วยสิ เฮ้ย เครียดเลย
ตอนนี้เธอได้แต่อิจฉาและมองดูเพื่อนๆที่มีสมาร์ทโฟนใช้กัน ส่วนเธอนั้นมีแต่มือถือที่ไว้สำหรับโทรศัพท์ได้อย่างเดียว
ถ้าอยากให้มีคลิปสนุกๆแบบนี้อีกเยอะๆ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ